b o ไได้ร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศจัดงาน t h a i l a ด d อิเล็กทรอนิกส์ u i t ร s กิเชียหรือเทค้า2024ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชียงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่24-26กรกฎาคม2567ที่ศูนย์นิทรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพโดยงานเทค้จะมีการจัดกิจกรรม business matching คาดว่าจะมีการจับคู่เจราจาธุรกิจกว่า1,000คู่และมีมูลค่าการซื้อขายที่จะเกิดขึ้นกว่า20,000ล้านบาทซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเข้ม แข่งของซัพพลายเชนในอุตสาหกรรม PCB ไทยรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องที่ต้องการใช้ PCB ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์โทรคมนาคมอุปกรณ์การแพทย์ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ซึ่งจะทําให้ประเทศไทยเป็นฐานที่มั่นสำคัญของภูมิภาคสําหรับอุตสาหกรรมสมัยใหม่และสร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนครับงาน เทคก้านะครับหรือว่า t h a i l a n d e ิเล็กทรอนิ i ส c u i t ร s กิชียนี่ก็จัดเป็นครั้งแรกนะครับระหว่างวันที่24-26ก,กรกฎาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง B.O.I. แล้วก็สมาคม PCB ทั้งของไทยและฮ่องกงนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างมากคือต้องเรียนว่าอุตสาหการรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีบทบาทต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมากนะครับมีการจ้างงานมากกว่า5,000 500, 0คนแล้วก็เป็นสินค้าส่งออกอัดับหนึ่งของประเทศไทย ถ้านับรวมกับเชื้อฟฟวาด้วยแล้วเนี่ยจะมีมูลค่าการส่งออกมากกว่า2.5ล้านล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า1ใน4ของการส่งออกทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ mm hmm. ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ปัใจจัยในโลกมีความท้าทายหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของจีโอพ l i t i ิกส์นะครับที่มีความขัดแย้งกันในหลายๆประเทศนะครับทำให้เกิดการยกย้ายฐานการผลิตและการปรับโครงสร้างของซัพพลายเชนครั้งใหญ่ซึ่งอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของโลกนะครับที่หลายๆประเทศต่างต้องการดึงดูดให้ไปลงทุนในประเทศตัวเองซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายสําคัญนะครับทำให้ในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงทุนในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาในไทยเป็นจนํานวนมากนะครับมูลค่าสูงกว่า5้าแสนสามล้านบาทถ้าเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าสูงถึง3ามแสนสามล้านบาทนะครับโตขึ้นมากกว่า2.5าเท่าแล้วก็ในช่วง5เดือนของปีนี้นะครับ การลงทุนในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าก็าาสูงถึง1นึ่งแสนกว่าล้านบาทนะครับก็ทําทให้เห็นถึงความสําคัญของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่นับวันจะเติบโตมากขึ้นซึ่งถ้ามองอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ย PCB เป็นหัวใจสําคัญนะครับเป็นชิ้นส่วนที่สามารถไปต่อยอดในอุตสาหกรรมสําคัญในหลาย,ลายอุตสาหกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์อุปกรณ์การแพทย์โทรคมนาคมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าระบบออโตเมชันต่าง ซึ่ง PCB และ PCB A นะครับก็มีการเติบโตด้านการลงทุนอย่างก้าวกระโดดในช่วงที่ผ่านมาถ้ามองย้อนไปส่งสมปีที่แล้วเนี่ยการลงทุนในกลุ่มนี้จะมีมูลค่าประมาณ1 5 0 0 0ล้านบาทต่อปีนะฮะแต่แค่ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยมูลค่าการลงทุนในกลุ่ม PCB เ,เติบโตขึ้นมามากกว่า1 0 0 0 0แสนล้านบาทนะครับมีผู้ลงทุนเข้ามาเป็นรายใหม่เนี่ยหลายสิบบริษัทนะครับโดยเฉพาะจากจีนไต้หวันญี่ปุน่นแล้วก็ฮ่องกงนะครับ ก็ทําให้ไทยกลายมาเป็นผู้ผลิต PCB อันดับหนึ่งของอาเซียนแล้วก็เป็นลําดับต้นต้นของโลกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสสาคัญที่เราเองต้องสร้างฐานที่มั่นคงให้กับอุตสาหกรรม PCB แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ในภาพรวมด้วยนะครับ BYE ให้ค,ความสําคัญกับ2เรื่องก็คือเรื่องของบุคลากรกับเรื่องของการสร้าง supply chain ให้แข็งแกร่งนะครับเป็น2ปัจจัยสําคัญที่ทาให้อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เติบโตได้ยอย่างยั่งยืนนะครซึ่งในเรื่องของบุคลากร รามีการร่วมกับในงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระ all, ทรวงอวทังสอวชนะครับแล้วก็รวมทั้งทั้งสมาคม PCB ด้วยในการที่จะช่วยทำจ็อบแมทชิ่งนะครับจัดหาบุคลากรให้กับบริษัทชั้นนำที่มาลงทุนในอุตสาหกรรม PCB ีในประเทศไทยซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการจัดเป็นออนไลน์จ็อบแมทชิ่งก็จัดหาบุคลากรได้หลายร้อยคนนะครับเพื่อมาป้อนให้กับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมนี้นอกจากในเรื่องของการจัดหาบุคลากร เรายังมีการร่วมกันในการทําหลักสูตรเพื่ออัพสกิลรีสกิลบุคลากรไทยให้เหมาะที่จะรองรับนะครับเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ด้วยนะครับอีกเรื่องที่ผมเรียนไว้ว่า b ีไอให้ความสำคัญมากคือการสร้างความเข้มแข็งของซัพพลายเชนของอุตสาหกรรม PCB นะฮะซึ่งเมื่อเร,เร็วๆนี้ b ีไได้มีการออกแพ็กเกจใหม่ในการส่งเสริมอุตสาหกรรม PCB ครบวงจรนะครับครอบคลุมทั้งซัพพลายเชนทั้งการผลิต PCB การผลิต เครื่องจักรและก็วัตถุดิบเพื่อป้อน P C B ด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสําคัญมากคือการเชื่อมโยงซัพพลายเชนกับผู้ประกอบการในประเทศทํายังไงจะให้ซัพพลายเออร์ไทยเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาลงทุนของอุตสาหกรรมนี้นะครับโดยเฉพาะผู้ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็วัตถุดิบต่างๆให้สามารถไปอยู่ในซัพพลายเชนของอุตสาหกรรม P C B ให้ได้นะครับซึ่งงานเทค่าในครั้งนี้ก็เป็นเวทีสําคัญที่จะมีการพบปะก,กันระวังผู้ซื้อและผู้ขาย ในอุตสาหกรรม P C B ทําให้เกิดการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจเกิดการเจรจากันนะครับซึ่งจะนําไปสู่การซื้อขายชิ้นส่วนในอุตสาหกรรม P C B รวมไปถึงการว่าจ้างการผลิตและบริการและการร่วมทุนระหว่างบริษัทไทยและบริษัทต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นงานในครั้งนี้ B Y E ก็มีบทบาทในการจัดกิจกรรมที่เรียกว่า Business Matching นะครับโดยคาดว่าภายในงานจะมีการจับคู่ธุรกิจในการเจรจากัน มากกว่า1,000คู่แล้วก็นําไปสู่การซื้อขายชิ้นส่วนมากกว่า20 0 0 0ล้านบาทนะครับซึ่งงานเทค้าเนี่ยก็จะมีส่วนสําคัญในการช่วยทําให้สป라이ดเชนของ PCB ในประเทศไทยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจากนี้ไป b ี i ก็ยินดีแล้วก็ที่จะร่วมมือนะครับกับทั้งสมาคม PCB แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อจะทําให้ประเทศไทยเป็นเบอร์หนึ่งะครับด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ด้าน PCB ในอาเซียน แล้วก็อยู่ในท็อป5ของโลกให้ได้นะครับอันนี้คือเป้าหมายสําคัญซึ่งเราเชื่อว่าง,งานเท็ก้าครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทําให้ไทยไปสู่เป้าหมายนั้นได้ครับขอบคุณครับครับผมอยากอยากจะฝากคนที่อยู่ในวงการเนี้ยค่ะว่าสมมติว่ามางานเนี้ยเขาจะได้ไปโยหรือว่าเอาอะไรไปต่อยอนในวนการสคัญเขาบ้างครับผมสําหรับงานนี้นะครับผมว่าเป็นงานแรกนะครับที่ครบวงจรจริงๆนะครับสําหรับ PCB นะครับ ออไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับของซัพพลายเออร์หรือ raw material นะครับอย่างที่ท่านนาลิตเรียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับออในงานนี้เนี่ยเรามี exhibiter เนี่ยกว่า250คนนะครับที่จะนำอออุปกรณ์นะครับหรือออแม้แต่เครื่องจักรนะครับวัตถุดิบต่างๆที่ล้ำสมัยที่สุดเนี่ยมาโชว์นะครับสองเนี่ยเราก็ยังได้เชิญเนี่ยคู่ค้านะครับจากต่างประเทศนะครับมามากกว่า พันกว่าคนนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีคนจากบริษัทต่างๆจากทั่วโลกมาประมาณ4,000เจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เกิด business matching นะครับสำหรับคนในอินดัสทรีนี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจะมีการที่เราเนี่ยมีสัมมนานะครับไม่ว่าจะเรื่องทิศทางของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆในการผลิตหรือแม้แต่อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับอุตสาหกรรม ai ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับผม ทุกที่เลยครับตั้งแต่อเมริกายุโรปเอเชียนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับเราเชิญผู้ผลิตเจ้าใหญ่แล้วก็ผู้รับซื้อเจ้าใหญ่ของทั่วโลกมานะครับิดม,มูลค่าหรือว่ารายได้เข,าเขาเ้าเเข้าประเทศจะนประมาณรัการซื้อขายครั้งนี้นะครับอย่างที่ท่านนริศเรียนนะครับว่า เรามองว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ไม่ต่ำกว่า20 0 0 0ล้านนะครับแต่อุตสาหกรรม PCB รวมของประเทศไทยนะครับณวันนี้อยู่ที่ประมาณ4%่อของมาร์เก็ตแชร์โลกนะครับหรือประมาณ10,000 0ล้านนะครับแต่ว่าในอีก3าปีข้างหน้าเนี่ยเราตั้งทาร์เก็ตให้ประเทศไทยเป็นอันดับ4ของโลกนะครับซึ่งจะมีมาร์เก็ตแชร์อยู่ประมาณ10%เอนะครับก็คือประมาณ30,000 0ล้านบาทนะครับโตจากแสนหนึ่งไป30,000นอีก3ปีครับผม ในภาพรวมของ supply chain p c ครับของอุตสาหกรรมไทยมีความเข้มแข็งในเรื่องไหนไมากที่สุดทางการตอนนี้เราอยู่ในช่วง develop ed. นะครับผมว่าอย่างที่เรียนครับออประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้มีคนลงทุนแค่ประมาณ15,000ล้านนะครับต่อปีแต่ในใในในปีนี้จนถึงออต้นปีนี้เนี่ยประมาณแสนห้าคือ10เท่าน,นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออการเติบโตของเงินลงทุน10เท่านเนี่ยจะทำให้แน่นอนซัพพลายเชนตามมาเยอะมาก เยอะกว่าในอดีตมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าคนที่ตอนเราจัด exhibition t e a เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบนะฮะที่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเคมีลามิเนตคัเพเปอร์ฟอยเองนะครับก็มาขอ,เ,อ,อเข้ามาในงานด้วยนะครับสองก็คือ,อ,อผู้ผลิตเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรเกี่ยวกับ process pcb ทั้งหมดนะครับก็จะมาในงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าภายในปีถึง2ปี รประเทศไทยจะมีลายเช i นครบวงจรนะฮะไม่แพ้งจีนเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบเครื่องจากรลูกค้าซัพพลายเออร์ทุกอย่างเนี่ยเราจะมีครบครับอะไครับ <c oughs> ครับผมก็อยากให้ไปกันนะครับเพราะว่างานนี้ไม่ใช่แค่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับการผลิตนะครับผมว่ายังเป็น งานที่ให้ความรู้นะครับเราเชิญสปิเกอร์มาจากทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปหรือแม้แต่จีนเอเชียนะครับความรู้เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI เรื่องของ EV นะครับเรื่องของออโตมอติ e หรือแม้แต่ทิศทางของอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคตนะครับผมอยากเรียนเชิญนะครับทุกคนนะครับงานนะครับอยู่ที่วันที่24ถึงวันที่26กกรกฎานะครับศูนย์ประชุม e อ101นะครับ ณศูสุมประชุมไบเทคครับผม